มาจ้า มากิน วันนี้มากินตำซั่วแซลมอน แล้วก็กุ้งสดแม่ มากินกันเลยจ้า แบบโอ้ย อยากคัก เบิ่งกุ้งแม่ เบิ่ง กุ้งตัวใหญ่ๆ จ้า
อร่อย
เออ แซลมอนแม่ น่ะ จานอะ เอาลอง แซลมอนยั่วๆ จ้ะ เบิ่ง โอ้ย มันแต่แซ่บคัก
อร่อยไหม
แซ่บหลาย ยาย มาเด้อ มากินนำกัน
อร่อยเลย
อ่ะ ครับ ผักจ้า พันเข้าไป แซ่บคักเด้อ ผักแบบ เข้ากันดีคักเด้อ แซลมอนแบบชิ้นใหญ่ๆ
<laughs>
ผักแม่ กุ้งสดก็ตัวใหญ่แม่ ผักกาดหิน พันยายเข้ากันดีครับ
อืม
มากินนำกันจ้า
มันกุ้งตัวนี้
ใหญ่จริง เบิ่ง
เนี่ย
เบิ่งยายแบบ พันเข้าไปยาย แซ่บหนักนัวปลาแดก ผักบุ้งยาย พันเลย
โอ้ย
แซ่บยาย มา มา มากินนำกันจ้า
มาอิ่มแล้ว